โรคหัวใจขาดเลือดหมายถึงโรคที่เกิดเนื่องจากหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบหรือตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมีเลือดไปเลี้ยงลดลงหรือไม่มีเลยเป็นผลให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติหากรุนแรงจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายได้การที่หลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบหรือตันนั้นส่วนใหญ่แล้วเกิดจากหลอดเลือดแข็งตัวขึ้นเนื่องจากมีไขมันสะสมในผนังด้านในของหลอดเลือดเป็นผลให้ทางี่เลือดไหลผ่านแคบลงเลือดไหลไม่สะดวกกล้ามเนื้อหัวใจจึงได้รับเลือดน้อยกว่าปกติ นอกจากนั้นยังอาจเกิดจากเลือดเลือดและเลือดอุดตันได้อีกด้วยอาการที่สําคัญของภาวะหัวใจขาดเลือดคืออาการเจ็บแน่นหน้าอกโดยเฉพาะยงยิ่งขณะออกแรงพักแล้วดีขึ้นโดยจะรู้สึกแน่นๆอึดอัดบริเวณกลางหน้าอกหรือคอนมาทางซ้ายเจ็บลึกๆหายใจไม่สะดวกอาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นคลื่นไส้อาเจียนเงื่อแตกใจสั่นหน้ามืดบางรางนอกจากแน่นหน้าอกแล้วจะอาจเจ็บรล้าไปที่หัวไหล่แขนหรือคอครับส่วนปัจจัยที่ทําให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนั้นมีดังนี้ครับ โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงซึ่งพบได้บ่อยและต้องระมัดระวังอย่างมากเพศช,ชายหรือเพศหญิงในวัยหมดประจำเดือนโดยเพศช,ชายมีโอกาสเกิดโรคหัวใจขาดเลือดมากกว่าเพศหญิง3-5ถึงเท่าอ้วนและไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมีบุคลิกภาพจเจ้ามณ์โกรธโมโหง่ายเครียดเป็นประจำและมีประวัติโรคหัวใจขาดเลือดของคนในครอบครัวครับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวนี้จะเป็นต้องได้รับการตรวจหัวใจนอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็ยังมีอีกครับเช่นการสูบบุหรี่และภาวะกลุนแรง คือภาวะหยุดหายใจระหว่างหลับซึ่งมีหลักฐานชัดเจนแล้วว่าทําให้ผู้ป่วยขาดออกซิเจนเป็นผลให้หลอดเลือดเสื่อมเร็วและสามารถกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายขึ้นครับนอกจากผู้ป่วยจะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียดพันจากลิมเลือดแล้วยังมีผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องระวังคือกลุ่มที่มีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบซึ่งลิ่มเลือดยังไม่อุดตันผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีอาการเฉพาะเมื่อหัวใจทํางานหนักคือตอนที่ออกแรงและหัวใจเต้นเร็วสเหตุของโรคหัวใจขาดเลือดมักจะเกิดจจจาาากปััยยยหลอ่ง ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงหลายข้อก็จะมีโอกาสเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้มากกว่าผู้อื่นครับและมักมีความรุแนแรงของโรคมากกว่าผู้ที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลยการป้องกันการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่สาคัญคือการควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่เป็นสาเหตุของโรคโดยเฉพาะการควบคุมและรักษาโรคที่พบร่วมต่างๆเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงอ้วน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆครับเช่นการสูบบุหรี่ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่อ้วนจนเกินไปการออกกําลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ําเสมอครั้งละ30นาทีอย่างน้อย5ครั้งต่อสัปดาห์การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นปลาผักและผละไม้งดการรับประทานอาหารที่มีรสมันจัดหรือมีคอเลสเตอรอลสูงและที่สําคัญต้องผ่อนคลายจิตใจเพื่อลดภาวะเครียดครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้ามีอาการตักต่อไปนี้ห้ามปล่อยไว้ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันที เ็บต้งกลางหน้าอกเยื้องลงมาทางลิ้นปีเล็กน้อยจุกแน่นกดกันบางทีร้าไปถึงข้อหอยไหลซ้ายข้อศอกหรือท้องแขนด้านซ้ายกล้ามหรือคอด้านซ้ายบางรายอาจมีอาการใจวิวใจสั่งชีพจรเส้นเร็วหรือช้ากว่าปกติเหนือ่อยสมหน้ามืดหมดสติอาการเหล่านี้คือสัญญาณอันตรายของโรคหัวใจขาดเลือดครับอันตรายแบบนี้ควรรีบป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆโดยหมั่นดูแลงสุขภาพนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์และบอกต่อและอย่าลืมกด subscribe ให้สุขศึกษาหน้ารู้ด้วยนะครับ